สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะฮะ ผมหมอณัฐนะฮะ ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับ วันนี้ก็ ถึงคิวนะฮะ ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ของท่านนะในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ท่านที่ทราบเวลาเกิดก็ดูลัคนานะครับ ถ้าท่านท่านไม่ทราบเวลาเกิด แต่รู้จักราศีตัวเองก็ดูราศีสิงห์แค่นั้นนะครับผม มาดูกันหน่อยนะฮะ ตามตำแหน่งดวงดาวนะครับ ก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคมนะฮะ ในช่วงนี้แล้วก็มีดาวอะไรบ้างนะฮะ เรามาดูกันหน่อยนะฮะ ก็คือวันที่ห้าพุธย้าย พุธย้ายก็หมายความว่าก็น่าจะเป็นข่าวดีของชาวราศีสิงห์นะครับ และพุธก็โคจรเร็วด้วยนะ ถือว่าดีไหมดีนะฮะ เพราะว่าพุธอยู่ภพวินาศมาแล้ว ถ้าพุธช้านี่ก็จะมีคำว่าวินาศนานด้วยถูกต้องนะฮะ ในช่วงนั้น นั่นเดือนสิงหามีดาวพุธย้ายสองครั้ง และก็ดาวศุกร์ และก็ดาวอาทิตย์แค่นั้นนะครับผม มาดูกันหน่อยนะครับ ช่วงระยะนี้นะครับ ชาวราศีสิงห์นะฮะ พุธวินาศก็หมายถึงด้านเงินเงินลาภผลกำไรของเราไม่ค่อยสู้ดีนะครับ หนึ่งโจทย์ไว้ก่อนนะครับ สอง จะเห็นได้ว่าทั้งดาวพุธและดาวอาทิตย์อยู่หลังบ้าน คำว่าวินาศเนี่ยสัมพันธ์เนี่ย สัมพันธ์กับดาวเสาร์ที่เล็งอลิเห็นไหมครับอลิเลย อลิแล้วก็ไปทำมุมกับการงานใช่ไหม ก็จะมีโจทย์ง่ายๆว่าเราเผชิญปัญหาอุปสรรค งานการและรายได้ใช่ไหมเพราะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอลิดาวเกษตรดวงใหญ่นะฮะหนึ่งโจทย์ไว้ก่อนครับสอง ตัวชะตาดาวเจ้าเรือนการเงินวินาศวินาศหมดหมดเปลืองหรือมีเรื่องจ่าย กับการรักษาหรือการซ่อมแซมนะฮะเงินเสียนะฮะอยู่บ้านดาวจันทร์ใช่ไหม จันทร์เนี่ยก็จะสัมพันธ์กับเดี๋ยวต่อไปก็ต้องโคจรจันทร์เนี่ยต้องโคจรไปเรื่อยๆเห็นไหมจะไปโคจรในภพงานการหมายถึงในเรื่องอะไรบ้างนะครับ <coughs> ธุรกิจการงานที่จะต้องใช้จ่ายซ่อมแซมบำรุงบำรุงอะไรก็แล้วแต่นะเสื่อมโทรมตามสภาพของอิทธิพลดาวพุธนะครับผมช่วงนี้นะฮะหลายๆท่าน แล้วก็มาระวังสุขภาพหน่อยและความเครียดเพราะว่าดาวอาทิตย์ไปเลงกับดาวเสาร์ เป็นภพอริอยู่แล้วใช่ไหมครับที่เจอช่วงขนาดนี้นะฮะ ของหลายๆท่านนะครับมาดูนะฮะพุธย้ายก็ย่อมที่จะดีแล้วก็ตรงกับวันที่ห้าประมาณแปดโมงเช้านะครับหลายๆท่านแหมเครียดการเงินค่าใช้จ่าย นะครับ เข้ามาอยู่บ้านตัวเจ้าตาแล้วนะครับเข้าอยู่บ้านตัวเจ้าตาแล้วก็มีความหมายที่ดี ย่อมที่จะบ่งบอกว่าต้องมีบ้างกับการเงินและรายได้ในช่วงระยะนี้ของตัวเจ้าตานะครับ ตรงนี้เลยหนึ่งโจทย์สอง มีดาวอังคารทับด้วยนะฮะ ดาวอังคารและดาวศุกร์นะครับจะสังเกตนะครับว่าดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานอาชีพปัญหาและอุปสรรคของเรา นะครับที่ทำมุมอยู่แล้วก็ดาวอังคารก็หมายถึง ด้านที่อยู่เช่นกันนะครับรายได้และที่อยู่หรือบางท่านกำลังเรียกว่า มองหาที่อยู่ด้วยเช่นกันของอิทธิพลดาวอังคารนะครับและเล็งกับดาวพฤหัสนะฮะดาวพฤหัสเปรียบเทียบด้านโชคลาภเช่นกันแต่ดาวพฤหัสในที่นี้จะสัมพันธ์ในด้าน ความช่วยเหลือเพศตรงข้ามนะฮะของเรา ของชาวราศีสิงห์นะครับมาดูต่อครับ ดาวพุธย้าย นั้นย่อมมีรายได้หรือการสื่อสารการเจรจานะครับอันนี้โจทย์หนึ่งของดาวพุธ บางท่านนะอาศัยด้านเจรจาทำมาหากินอย่างนี้ก็เข้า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 โหมดนะฮะตามตำรานะครับผมก็มีผลที่ดีและทำให้ดาวศุกร์นะวันที่สี่ย้ายศุกร์ก็จะอยู่ในเรือนการเงิน ดีดีไหมนะ บางท่านบอกว่าต้องดีเพราะว่าดาวอะไรที่อยู่เรือนการเงินก็ต้องดีนะครับแต่ดีปุ๊บ จะต้องมีเจออริด้วยเห็นไหมฮะอริเห็นไหมครับ อริปุ๊บดาวราหูด้วยนะครับก็พูดง่ายว่า มีก็ต้องมีรายจ่ายไปตามตามน้ำด้วยนะฮะเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริที่ดักเอาไว้อยู่ แล้วไปตีโกนกับดาวราหูเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะครับหลายๆท่าน แต่ถ้าเกิดท่านมีเรื่องโชคล่ะได้ไหมก็ได้นะฮะเพราะดาวคู่มิตรอยู่บ้านดาวศุกร์ศุกร์ก็ไปตีโกนกับดาวราหูนะครับสัมพันธ์ด้านการเงินได้เหมือนกันในเมื่อดาวอะไรที่อยู่ในภพการเงินจะต้องมีคำว่ารายได้และดาวแล้วเป็นดาวศุกร์ด้วยนะครับเป็นดาวศุกร์ด้วยดาวศุกร์ก็หมายถึงเงินรายได้พิเศษอย่างนี้เป็นต้นเช่นกันนะฮะได้จากคนรักเสน่หาอย่างนี้ได้เหมือนกันนะฮะอืมอิทธิพลดาวศุกร์นะครับวันที่สิบสี่นะครับในช่วงระยะนั้นนะครับแต่ก็มีรายได้และหมดเปลืองออกไปด้วยบางท่านมาระวังในเรื่องเชิงหนี้สินที่เป็นดาวเสาร์ที่อยู่มานานนะครับผม หลังจากวันที่สิบสี่ละ แล้วก็สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดดาวอาทิตย์นะฮะจากที่ เสียหายอุปสรรคความเครียด หนี้สินนะฮะ ที่เราเผชิญอยู่นะครับก็จะย้าย นะฮะ ย้ายมาเข้าบ้านเราแล้วนะครับ เข้าบ้านเรานะฮะ ก็จะเจอทั้งดาวพุธก็เรื่องเงินเงินของเรานี่แหละฮะและความสามารถการดิ้นรนของเราต่อไปนะฮะ แล้วก็มีดาวอังคารนะครับผมดาวอังคารก็ถึงบอกว่าตีความหมายในเรื่องที่ทางนะครับแล้วก็เจอกับดาวอาทิตย์นะครับ ปัญหาและอุปสรรคความเป็นอยู่ในช่วงระยะนี้เช่นกันนะครับหลายๆท่าน ยังเรียกว่าการการดิ้นรนอยู่นะครับเพราะมีทั้งดาวอังคารนะครับแต่ยังไงซะดาวอาทิตย์นะครับก็เป็นดาวเจ้าของบ้านย่อมมีกำลังที่ดีสามารถที่จะแก้ไขปัญหา ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้นะฮะ ขอให้อดทนบางท่านเครียดอยู่เลยนะครับตรงนี้ จุดหนึ่งที่เรียกว่าเริ่มเห็นเริ่มดีนะฮะหลายๆท่านนะครับก็คือ ดาวพุธนี่แหละฮะ คือดาวเจ้าเรือนการเงิน หรือเรียกว่าเจ้าของบ้านของเขาแล้วนะฮะ บางท่านเนี่ยไม่ทราบว่าเจรจาอะไรกันอยู่หรือทำธุรกิจอะไรนะฮะหรือมีผลต่อรายได้ในช่วงระยะนั้นที่สัมพันธ์ตรงนี้อยู่นะ หรือกำลังเจรจาเรื่องที่ทางที่อยู่กันอยู่ นะครับผมหลายๆท่าน ดาวพุธใหญ่ก็คือวันที่ยี่สิบสี่นะฮะ นั้นหมายความว่าตั้งแต่วันที่หกวันที่ห้าย้ายมาแล้วแล้วก็จนมาถึงวันที่ยี่สิบสามย้ายมาสองครั้ง นั้นดาวพุธโคจรเร็วนั้น ในรอบเดือนหน้ากันยาหรือตุลาจะต้องมีการหยุดหยุดพักแน่นอนนะฮะมีการหยุดพักแน่ถ้าพักในที่นี้พักในตำแหน่งการเงินเราถือว่าดีนะ ก็ย่อมมี มาได้เรื่อยๆหรือมีการเจรจาซื้อขายพูดคุยกันได้เรื่อยๆเหมือนกันถ้าทำมุมกับดาวเสาร์และก็ดาวราหู นะครับตรงนี้นั้น หลังจาก ประเมินไว้เลยตั้งแต่วันที่สิบสี่วันที่อ่าเริ่มมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็คือวันที่ห้าพุธย้ายไปก่อนถูกต้องไหมครับว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินสองอาทิตย์ตามมาเจ้าของบ้านนะฮะคือวันที่สิบเจ็ดนะครับศุกร์ก็ย้ายไปอยู่เลยเลยการเงินละเรามองเห็นภาพบวกๆเยอะแล้วนะครับแล้วก็ สุดท้ายพุธเจ้าของบ้านตัวจริงเข้าสู่วันที่ยี่สิบสามนะครับน่าจะมีเห็นผลแหละในช่วงนั้นนะครับประกอบกับเรื่องรายได้การเงินที่จะกลับมาฟื้นตัวนะฮะ ในช่วงระยะนั้นของคุณนะฮะแต่อย่าลืมว่าคุณก็มีภาระและหนี้สินเช่นกันเพราะดาวเสาร์เป็นดาวดวงใหญ่ของเขาที่สกัดไว้อยู่ภพอรินะฮะในช่วงนั้นแต่ยังไงซะ เราก็ยังมีเกณฑ์ด้าน เงินเงินงานงานและรายได้ที่เห็นอยู่ ของตัวชะตาบวกโชคเข้าไปด้วย นะฮะหลายๆท่านที่เผชิญกันมานะครับ อันนี้คือข้อดีบางท่านมองมุมนี้จะเป็นข้อเสีย ข้อเสียที่บอกเป็นอริในเรื่องธุรกิจและการงานเห็นไหมครับผมแต่ว่าอย่าลืมคำว่าอริในที่นี้ถ้าตัวชะตาเป็นคนอะไรครับ คนที่เรียกว่าเป็นไปเป็นไปช่วยเหลือ หรือเป็นแนวจิตอาสาหรือลงไม้ลงมือไม่ใช่เชิงของเจ้าของธุรกิจที่เราไปดูแลให้ลูกน้องนะแต่เราไปเป็นลูกน้องลูกจ้างอย่างเงี้ย ช่วงนี้เนี่ยมีผลที่ดีแล้วก็จะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยเพราะอิทธิพลดาวอาทิตย์ของเขาอาจจะโทษทีดาวดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริหมายถึงการดิ้นรนและการต่อสู้ทำกินย่อมที่จะเกิดผลนะฮะเรียกว่าไม่เหนื่อยไม่ได้แน่นะครับแล้วก็มีดาวพฤหัสนะฮะที่เล็งกับ อาทิตย์นะฮะด้านความช่วยเหลืออย่างนี้เป็นต้นและสัมพันธ์กับภพ ราหูนะ นะบางท่านเนี่ย บางท่านเอ่อเขาเรียกว่าอะไรช่วงนี้เกี่ยวเรื่องพยาบาลอาสาพวกนี้นะฮะก็จะไปทิศทางนี้ก็ได้นะครับตามดวงดาวของเขานะครับอ่ะถือว่าผ่านจังหวะที่เคร่งเครียดมาแล้วแล้วกันนะฮะชาวราศีสิงห์ในช่วงดาวพุธและดาวอาทิตย์นะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ ตั้งแต่พุธย้ายมาก่อนแล้วตามด้วยอาทิตย์ก็เริ่มจะเห็นผลที่ดีขึ้นแล้วกันนะฮะแล้วก็อนาคตในเดือนรอบเดือนหน้าก็ยังเห็นผลดีนะครับดีแต่ว่ายังไม่ใช่ว่าดีเต็มที่เพราะว่ามีดาวเสาร์รองรับอยู่เห็นไหมครับตรงนี้ด้วยนะเราต้องมองเป็นอนาคตยาวๆด้วยแต่ยังไงเป็นรอบเดือนช่วงนี้ถือว่าโอเคการเงินและโชคจะเห็นนะครับผม วันนี้ก็ผมหมอนัทนะครับขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับวันไหนมีไลฟ์สดก็มาเจอกันนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ